สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนสวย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 พี่น้องเอ้ย พ้อกับช่องแม่น้องเท็นอีกแล้วมื้อนี้นะ อ้าย ป๊าดโธ่ พี่อ้าย พี่อ้ายแพง ย่านแต่น้องบ่ได้กินพี่น้องเอ้ย ผู้ต่อยบักม่วงลงมาให้ บักหลายหนึ่งเด้อนี่เด้อ พ่อให่ยพรามพี่น้องเอ้ย ย่านแต่น้องชายกับน้องสาวบ่ได้กิน เฮาก็บ่ได้ขึ้นไปหาลาว เป็นไข้เนาะ มีแล้ว จักเอาอีหยังพี่น้องเอ้ย ม่วง ม่วงแอปเปิ้ล ต่อยแล้วก็ลงมาให้เลยลาวอะ อยู่ผู้เดียวเนาะ จักสิกินได้ เพิ่นก็ เพิ่นบ่กิน เพิ่นว่าย่านเบาหวานเพิ่นขึ้น ต่อยม่วงมาให้น้องเป็นถุง เพิ่นก็จ่มว่ามันเจ็บขา เอ้ย มันมึนขา กินกับข้าวดีกว่า ม่วงสุก พ่อให่ยพราม <coughs> คือพี่เขยพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮานะ เฮายายเงิงน่ะเป็นพี่สาวเฮาเด้ พี่เขย พี่อ้ายเนาะ เฮาพี่อ้าย พี่อ้าย ภาษาลาวก็เรียกพี่อ้ายนั่นแหละ ก้นเหลืองก้นซอด พอดีเฮามักกิน มาเด้อเจ๊ดำเอ้ย เลี้ยงไว้เลี้ยงงัวมาเห็นสิแป๊ะสิคักเนาะ นี่พี่น้องจ้ะ ตะกร้าหนึ่งพอดีเลย ม่วงสุก สโลไปกินแจ่วนี่ไปเรียบร้อย โอ้ย ตัดภาพเข้าทางครัวแล้วก็ ต้มเห็ด หยัดโบกพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเคยหยัดโบกแน่ ม่วงนะอะ หยัดโบกข้าวเหนียวเนาะ เด้อ เด้อ ปาดหัวซะก่อนจ้ะ ม่วงอยู่เทิงแซ่บ ยัดโบก ยัดโบก ตัวนี้แตก แตกค่ะ ยัดโบกม่วง <laughs> อี นี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้เคยกินอยู่ โบก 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 อร่อยมากเลย เบิดหน่วยหนึ่งแล้ว
ต้มเถิงแล้วนี่ น่าจะใส่หยังบัดนี้
อันนี้มันขอหน่อย มันโจ้งๆ เลยนะ โอ้ยเฮ้ย ดำ น้อยก็น้อยนี่นะ ไม่ได้เลยเฮ้ย แม่เจ๊ดำมาสูบเห็ดพี่น้องป้องปายไว้ไม่ไหว พ่อน้องเท็นก็ว่าปวดหัวนะ เขยหล่าพาไปเลาะป่าเลยนะ ให้มันเซาปวดว่าซะ เป็นอะไรคือมักปวดแท้ซะ
เอ้า สบายดีพี่น้อง ปวดหัวไปเลาะป่ามาเซา คือสั่งว่า
อันน้องสลาก็ระวังว่าระวังพาลุงเป็นลมเด้อค่ะ
ไปเลาะแถวใดเด้
จักว่าเห็ดสิออก
โอ้
เคยอะนะ
ยังบ่เห็นเห็ดเห็นฮอนนะ
ห้ามื้อแล้วเห็ดเขยหล่านะ
มา มา ใคร
ลาแล้วเด้อพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี